จากสืบนครบาลนะครับ ผมพันตำรวจโทธีรทิพย์ชูวงศ์นะครับสารวัตรสืบนครบาลและสืบนครบาลและก็สืบสนหัวหมากนะครับ
ไหม
ได้นำหมายจับของศาลอาญานะครับ
1,200,000 จาก2,400,000
รูตรงเขา
ที่
อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
2937/2567 ลงวันที่ 21 มิถุนายน 2567 นะครับ
เอาไปขายร้านเซ็นทรัลลาดพร้าว
ศาลได้อนุมัติหมายจับ
ไม่คืออะไร
ไม่
นายนันทวันนะครับ
ซื้อ ลาดพร้าว
พันธวัฒน์
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเซ็นทรัลเลยจะไปซื้ออยู่ลาดพร้าว
ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงนะครับ
ดูแล้วน่าจะเป็นบัญชีม้าอีกอะ
โดย น้องมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือให้การไม่ได้นะครับ
พอมันได้เงินมาปุ๊บมันก็โอนต่อไปให้
ถ้อยคำของน้องอาจจะเป็นหลักฐานได้
น่าจะเป็นไอ้เนี่ยน่าจะโอนต่อ
น้องมีสิทธิพบทนายความหรือพบทนายความได้นะครับ
แต่มันก็รู้ตัวคร่าวๆแล้วแหละ
ได้ได้พี่อันนี้ด้วยกัน
ให้ดูอย่างเดียว
นี่ช่องทางที่รับงานมาใช่ไหม
ใช่ครับแอปนี้เลย
รับมาผ่านได้อะไร
ใช่ครับ
แล้ว contact ที่เขาติดต่อเรามาคือใช้โทรศัพท์ติดต่อมา
ใช่ครับ
เบอร์โทรใช่ไหม
ใช่
เบอร์โทรเสร็จแล้วก็สั่งให้เราไปเอาของ
เขาตอนติดต่อมาคือก็คือเนี่ยครับพี่ทางแอปเนี่ย ถ้าเขาแอปนี้มันสามารถคุยกันได้
ไปเอาของแล้วไปเอาของที่ไหนนะ
ที่รามคำแหง
21
21ครับ
เสร็จแล้วไปส่งที่ไหน
ไปส่งเขาตอนแรกไปส่งข้างหลังเซ็นทรัลเวิลด์พี่
แล้วได้ไปขายไหม
ยังครับตอนนั้นคือเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมีคนมาเอาของ
ยังไม่ขาย
เอามาของให้ผมเลยบอกพี่นี่มันจะ20 นาทีแล้วผมก็ต้องรีบไปรับคนเพราะว่าเพื่อจะเอาเงินไม่กี่บาทผมบอกพี่มันเสียเวลาผมบอกถ้างั้นเดี๋ยวน้องเอาโทรไอนาฬิกาไปขายพี่หน่อยได้ไหมผมก็ถาม
ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นนาฬิกา
ว่า ไม่รู้อะพี่ไม่รู้เลย
เอาแล้วทำไมบอกว่าเป็นนาฬิกาไปขาย
ตอนที่อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ไงพี่
อ่า
ตอนที่เอามาผมไม่รู้ว่าของเป็นอะไร
เราไปแกะกล่องตอนไหน
ข้างหลัง ไปแกะตอนอยู่เขาให้บอกว่าน้องแกะกล่องออกมาเลยตอนอยู่เมืองทอง
แล้วไปขายร้านไหนอ่ะ
ไปขายเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
ที่ลาดพร้าว
ใช่
ขายในราคาเท่าไหร่
ขายไป1,030,000 บาทพี่
1,300,000 บาทนะ
ใช่ครับ
แล้วทราบไหมว่าราคานาฬิกาเนี่ยมันสูงกว่านั้น
ไม่รู้เลยใช่เพราะว่าผมก็ไม่รู้ราคาพี่เพราะนาฬิกาพวกนี้คือผม
ไม่ทราบเลย
ไม่รู้เลยว่ามันยี่ห้ออะไร
แล้ว ขายเสร็จแล้วเราได้ โอนเงินยอดนี้ไปให้ใคร
ก็ขายยอดนี้ก็โอนไปให้ที่ว่าอยู่ในบัญชีนะพี่
ที่บัญชีเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงและคนติดต่อมาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเดี๋ยวดูว่าไอ้คนติดต่อเราเนี่ยใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหนติดต่อมานะ
ครับ
แล้วเราก็ให้ความร่วมมือเดี๋ยวจะดูไปคนสั่งการเราว่าคุย
ได้ แต่ว่าผมมีไลน์เขาอยู่นะไม่รู้ว่าโทรติดป่ะพี่ต้องโทรไหม
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารูปหน้าไลน์เขาอ่ะ โอเค